การออกแบบติดตั้งระบบ เอช วี เอ ซี ดี ดี ในโรงงานยาเนี่ยนะคะ มันเป็นแค่เอ่อจุดเริ่มต้นเนอะ
ใช่ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก
แต่คำถามคือแล้วจะทำยังไงต่อให้ระบบมันยังทำงานได้ดี น่าเชื่อถือแล้วก็เอ่อสอดคล้องกับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ไปตลอดล่ะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้เลยค่ะ ทั้งการดูแลการติดตามผล การแก้ปัญหา แล้วก็มองไปถึงเทคโนโลยีใหม่ๆด้วย
อืม ครับ
เนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ก็คือกลั่นมาจากโมดูลผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรงเลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากให้เห็นภาพรวมกิจกรรมสำคัญสำคัญที่จะช่วยรักษาสถานะระบบให้ดีอยู่เสมอ แล้วก็พร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆ ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องสำคัญมากๆ ก่อนเลยนะคะ การบำรุงรักษาเชิงป้องกันหรือว่า พี เอ็ม เนี่ยค่ะทำไม พี เอ็ม ถึงเป็นหัวใจสำคัญขนาดนั้นในโรงงานยาคะ มันต่างจาก พี เอ็ม ทั่วไปไหมคะ
ครับเอ่อต้องบอกว่า พี เอ็ม ในอุตสาหกรรมยานี่มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การซ่อมบำรุงทั่วไปนะครับ มันคือการรักษาสถานะของระบบที่เราตรวจสอบคุณสมบัติหรือ qualify ไปแล้ว ให้มันคงอยู่ตลอด
อ๋อ Qualify Stage ที่เขาเรียกกัน
ใช่ครับ สถานะนี้มันยืนยันว่าระบบทำงานได้ตามที่ออกแบบไว้จริง ๆ เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพยา คือถ้าเราละเลย พี เอ็ม ไปเนี่ย อาจจะเกิดความเสียหายที่เอ่อประเมินค่าไม่ได้เลยไม่ใช่แค่อุปกรณ์พังนะครับ แต่อาจจะกระทบถึงตัวผลิตภัณฑ์ยาการปนเปื้อน ซึ่งอันตรายต่อผู้ป่วยโดยตรง
โห สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
นี่แหละครับเหตุผลที่ จี เอ็ม พี เขาเน้นเรื่องนี้มาก
พอจะยกตัวอย่างกิจกรรม พี เอ็ม ที่แบบเห็นภาพชัด ๆ เลยได้ไหมคะว่ามันต่างจากทั่วไปยังไง
ๆ ได้ครับ อย่างเรื่องแผ่นกรองอากาศหรือฟิลเตอร์ที่เป็นด่านสำคัญเลย
ค่ะ ฟิลเตอร์นี่สำคัญมาก
ใช่ครับ เราไม่ได้แค่เอ่อดูตารางแล้วก็เปลี่ยนนะครับ แต่ต้องคอยดูความดันตกคร่อมหรือ differential pressure ตลอดเวลา ถ้าค่ามันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ก็เป็นสัญญาณว่าใกล้ตันแล้วต้องเปลี่ยนตามเกณฑ์ใน เอส โอ พี ที่กำหนดไว้ชัดเจน
อือฮึมีเกณฑ์เลย
ครับ โดยเฉพาะพวก HEPA filter ในพื้นที่สะอาดมากๆ เนี่ย อาจจะต้องมีเทคนิคเปลี่ยนแบบพิเศษอย่าง back in back out หรือ บี โบ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนตอนเปลี่ยนด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ มีเทคนิคเฉพาะอีก
นอกนั้นก็มีการทำความสะอาดคอยตรวจเช็ดพัดลม มอเตอร์ ระบบควบคุมต่างๆ พวกเซ็นเซอร์ วาล์ว damper คือทุกอย่างต้องมีตารางทำชัดเจน มี เอส โอ พี แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือต้องบันทึกข้อมูลทุกครั้ง
การบันทึกนี้เอง
ใช่ครับ เอกสารพวกนี้คือหลักฐานตาม จี เอ็ม พี เลยครับ
โอเคค่ะ มี พี เอ็ม ดีแล้ว แต่เราจะรู้ได้ยังไงคะว่า ณ ตอนนี้เวลานี้ระบบมันยังทำงานปกติจริง
อันนี้ต้องอาศัยระบบติดตามผลเข้ามาช่วยครับ ตัวหลักเลยก็คือระบบจัดการอาคารหรือ บี เอ็ม เอส Building Management System
ๆ บี เอ็ม เอส ที่ได้ยินบ่อย
ครับผม บี เอ็ม เอส เนี่ยจะคอยดูค่าสำคัญสำคัญอย่างอุณหภูมิ ความชื้น ความดันต่างระหว่างห้อง แล้วก็สถานะการทำงานของ เอ เอช ยู หรือเครื่องส่งลมเย็น แบบ real time เลย ระบบมันก็จะบันทึกข้อมูลไว้ตลอด แล้วก็จะเตือนทันทีถ้ามีค่าไหนมันเอ่อหลุดออกนอกช่วงที่ยอมรับได้ หรือที่เรียกว่า โอ โอ เอส Out of Specification
อ๋อ มีแจ้งเตือน โอ โอ เอส ด้วยดีจังค่ะ แล้วข้อมูลที่บันทึกไว้ก่อนหน้านี้ล่ะคะ เอาไปทำอะไรได้อีกไหม
ใช้ในการวิเคราะห์แนวโน้มหรือ trending ครับ อันนี้มีประโยชน์มาก
Trending
ช้า มันบอกเราล่วงหน้าได้เลยว่า เออ ใกล้ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะ
อ๋อค่ะ เห็นภาพเลย
หรือถ้าอุณหภูมิห้องมันค่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ อาจจะบอกว่ามีปัญหาที่คอยล์เย็นหรือโหลดในห้องเปลี่ยนไป การดูแนวโน้มหรือ trending แบบนี้ช่วยให้เราเห็นปัญหาก่อนที่มันจะเอ่อลุกลามไปกระทบการผลิตครับ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือการสอบเทียบหรือ calibration
การสอบเทียบเซ็นเซอร์ต่างๆ
ใช่ครับ พวกเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ความชื้น ความดัน มันต้องแม่นยำตลอดเวลา ก็เลยต้องมีการสอบเทียบตามกำหนด เทียบกับมาตรฐานอ้างอิงที่ traceable ได้ พร้อมเอกสารครบถ้วนตาม จี เอ็ม พี ครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้สมมุติว่าเราติดตามระบบดีแล้ว แล้วพบว่า เอ๊ะ ต้องปรับปรุงหรือต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างในระบบที่ qualify ไปแล้ว เราจะทำยังไงให้ถูกต้องตามหลัก จี เอ็ม พี คะ
ครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ กับระบบที่ qualify แล้วเนี่ย ต้องทำผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการจัดการการเปลี่ยนแปลงหรือ change control
Change control.
ใช่ครับ อันนี้เป็นระบบเอกสารที่ค่อนข้างเอ่อเป็นทางการเลย เพื่อให้มั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ เนี่ย ได้รับการประเมินผลกระทบอย่างรอบด้าน แล้วทั้งผลต่อคุณภาพยา สถานะ Qualify เดิม เอกสารอื่น ๆ หรือ จี เอ็ม พี เอง เช่น จะเปลี่ยนชนิด HEPA filter เนี่ย ไม่ใช่ว่าสั่งของใหม่มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ
ไม่ได้ง่ายๆขนาดนั้น
ไม่ได้ครับ ต้องผ่านการประเมิน อนุมัติทำตามแผน แล้วก็เอ่อบางทีอาจจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติซ้ำหรือ requalification ด้วย เพื่อยืนยันว่าหลังเปลี่ยนแล้วระบบยังได้มาตรฐานเหมือนเดิม
ฟังดูรัดกุมมากๆเลยค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงนะคะ ถึงจะเตรียมตัวดีแค่ไหน ปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ดี มีแนวทางรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าพวกนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ปัญหาก็อาจจะเจอได้เช่น อุณหภูมิความชื้นเพี้ยนไป ทำความร้อน ความชื้นมีปัญหา หรือความดันห้องผิดปกติ อาจจะฟิลเตอร์ตัน พัดลมเสีย อากาศรั่ว ขั้นตอนการรับมือก็คือ อย่างแรก สังเกตอาการให้ชัดเจนก่อนครับ และก็ระบุสาเหตุที่เป็นไปได้ จากนั้นก็ทดสอบสมมุติฐานอย่างเป็นระบบ
ทดสอบสมมุติฐาน
ครับ เช่น ถ้าสงสัยเซ็นเซอร์ ก็อาจจะลองเอาเซ็นเซอร์ตัวที่สอบเทียบแล้วมาวัดเทียบดู พอเจอต้นตอก็แก้ไข แล้วก็ต้องตรวจสอบซ้ำนะครับว่าปัญหาหายจริง สุดท้ายก็คือบันทึกทุกอย่างไว้เป็นข้อมูลครับ ทั้งปัญหาและวิธีแก้
ค่ะ เป็นระบบดีมากค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้ลองมองไปข้างหน้าบ้างค่ะ เทคโนโลยี เอช วี เอ ซี สำหรับอุตสาหกรรมยาเนี่ย มีแนวโน้มจะไปทางไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับ มี สาม เทรนด์หลักๆ ที่น่าจับตาเลยนะครับ หนึ่ง คือเรื่องประสิทธิภาพพลังงาน อันนี้มาแรงมาก
ประหยัดพลังงาน
ใช่ครับ เราจะเห็นการใช้พวก วี เอส ดี หรือ วี เอฟ ดี กับพัดลมปั๊มมากขึ้น เพื่อปรับความเร็วตามโหลดจริง มีการใช้อุปกรณ์กู้คืนพลังงาน Energy Recovery มอเตอร์ประสิทธิภาพสูง แล้วก็พวกกลยุทธ์ควบคุมที่ฉลาดขึ้น เพื่อลดการใช้พลังงานลง
อืม ค่ะ น่าสนใจ
สอง คือ ระบบควบคุมอัจฉริยะ แล้วก็ ไอ โอ ที ครับ
เอ ไอ ไอ โอ ที มาแล้ว
ครับผม อาจจะมีการนำ เอ ไอ หรือ Machine Learning มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำ Predictive Maintenance
คือคาดการณ์การบำรุงรักษาล่วงหน้า
ใช่ครับ แทนที่จะรอทำตามตารางหรือรอให้มันเสียก่อน อันนี้ก็จะช่วยลด downtime ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะ สาม ก็คือ เทคโนโลยีการกรองอากาศขั้นสูงครับ
ฟิลเตอร์ก็จะล้ำขึ้นไปอีก
ครับ อาจจะมีวัสดุกรองแบบใหม่ๆ ที่ประสิทธิภาพสูง แต่กินแรงดันน้อยลง หรือมีการเคลือบสารต้านจุลชีพ หรืออาจจะมีเซ็นเซอร์ติดที่ตัวฟิลเตอร์เลย เพื่อบอกประสิทธิภาพแบบเรียลไทม์ก็เป็นได้ครับ
โห ฟังดูน่าตื่นเต้นมากค่ะ สรุปแล้วนะคะ การดูแลระบบ เอช วี เอ ซี ในโรงงานยาเนี่ย เป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่องจริงๆค่ะ ต้องใส่ใจรายละเอียดมาก ตั้งแต่ พี เอ็ม การติดตามผล การจัดการการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การแก้ปัญหาอย่างมีระบบ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อรักษาระบบให้ทำงานได้ดีที่สุด เพื่อคุณภาพและความปลอดภัยของยาใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นหัวใจสำคัญเลย แล้วก็อยากฝากให้ลองคิดต่อนิดนึงนะครับ ว่าหลักการที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ทั้งเรื่องการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด การเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิด และก็การเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้กับ เอช วี เอ ซี เนี่ย จริง ๆ แล้วหลักการพวกนี้มันเอาไปประยุกต์ใช้กับระบบสำคัญอื่น ๆ ที่ต้องการความน่าเชื่อถือ ความแม่นยำสูง ๆ ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไหนก็ตาม ลองคิดดูครับ ว่ามีระบบอะไรอีกบ้างที่เราจะเอาแนวคิดนี้ไปปรับปรุงให้ดีขึ้นได้